สวัสดีครับผมแค่คุณจะเล่น Minecraft Lucky Block
Baby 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 oh baby อ้าวอะไร
What you know about it
มึงเป็นมึงรู้จักจัสตินหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เอาล่ะ ไม่รู้ไม่ฟัง
ทำไมไม่รู้อ่ะ
มึงรู้จักพ่อแม่กูปะ
ไม่
เออแล้วทำไมกูต้องรู้อ่ะ
เอ้าก็จัสตินดังขนาดนี้ไม่รู้จักได้ไงอ่ะฮะ
อาจารย์เป็นพ่อกูเหรอ
เอ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้จักโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block Water กับ Lucky Block Pool ที่มีคนขอมานั่นเองแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับจัสตินบีเบอร์นั่นเองซึ่งมีใครรู้จักไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยจัสตินบีเบอร์เนี่ยกำลังจะมาจัดคอนที่ประเทศไทยอยู่ที่กรุงเทพแล้วทุกคนซึ่งจะจัดวันที่6เดือนหน้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดือนเมษาอยู่นะตื่นเต้นไหมบอยค่าตั๋วบัตรอ่ะ 2,500 ถูกสุดอ่ะฮะ
โอ้ตื่นเต้นจังเลย
แพงสุด 16,000 แต่ว่าบอยมันคิดไงว่าแบบมีคนไปซื้อตั๋วน่าจะตั๋ว 16,000 มั้งแล้วทีนี้เนี่ยเขาไปขายกันในเว็บรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ล้านกว่ามึงบอก
ใช่เขาเอาไปขายกันในราคา 1.6 ล้านมีคนบอก 1.6 ล้านต้องได้ขึ้นไปเต้นบนเวทีอะไรเหมือนแบบคนมันแย่งซื้อกันเยอะครับทุกคนก็เลยแบบมันแบบคนที่กดได้ก่อนแล้วมันไม่ได้ดูมันก็เลยไปขายไปแบบราคาเป็นแสนเป็นล้านอ่ะอันนี้มันมีจริงๆนะผมก็งงเหมือนกันว่าแบบมันต้องเป็นคนยังไงมาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยมาแล้วพอเปิดกันเลยพูดเล่า
ใคร
ทำไมกูเปิดเล่ามาแล้วไม่ได้ระเบิดเหรอบอยตั้งแต่เราเปิด Lucky Block แรกกันมากูยังไม่เคยได้ระเบิดด้วยก่อนเลยหรือว่าเคยได้แล้วกูจำไม่ได้วะ
ว่า เคยได้แล้วได้บ่อยอย่างกูด้วย
กูเปิดปุ๊บตู้ปั๊บ โอเคอ่ะมาต่อไป Water ไม่ได้เปิดนานคิดถึงเหมือนคิดที่ถึงบอยมึงตีกูเหรอไอ้เกต
เก๋าหรอ
ดาบมึง damage เท่าไหร่อ่ะ
138
138ดาบ Water กู damage 15 battle axe อันนี้เป็น stick ซึ่งเราสามารถเอาแร่ไป craft กับหมายถึงว่าเราสามารถ craft ดาบได้โอเคต้องมีแร่ก่อนมาว้ายว้ายโอ้โหแล้วมันจะเปิดมาถ้ามันระเบิดอ่ะอ๋อไม่เปิดไม่เปิด อันนี้ของกูนะ Lucky Block กูในโลกเนี่ยเดี๋ยวกูจะเปิดให้หมดเลยคลิปนี้
เออกูรู้ เออเอาไปเลยเอาไปเลยกูยอมแพ้ละ
เดี๋ยวกูจะเปิดให้หมดเลยทั้งโลกเนี่ยเฮ้ยอันนี้เชอรี่ OP อ่ะอ่อนให้เขาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวแบบเขาแบบเดี๋ยวเด็กมันร้องว้ายทำไมมีแต่ระเบิดมาเนี่ยอ้ายกูตายเลย เธอ
กระจอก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 
เข้าไปในถ้ำทำไมอ่ะหูในถ้ำอ้ายมึงจะตีกูอีกนะไม่ได้
มึงก็อย่ามาอยู่กับกูดิ
ก็กูแค่ตีพีมาดูถ้ำก็มึงเข้ามาดูในถ้ำเนี่ย
มึงมาอยู่อะไรกูอ่ะ
มึงซ่อนกิ๊กมาในถ้ำเหรอ อ้ายโอ้ย คลิปนี้มึงกวนตีกูได้แต่มึงจะโดนกูนะอย่าให้กูได้ก่อนนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Water Potion ดีไหมเฮ้ยกูเปิดที่ Lucky Potion เดี๋ยว โอ้ยแล้วมันจะระเบิดทำไม เดี๋ยว potion กูหายแล้วกูโดนเด็กด่าดิไอ้นี่ดิ อ่ะเอา
อย่าพูดอะไรอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ไอ
กูแค่พูดไปนี่
เออกี้หอยมาก่อนนะ
อันนี้ damage 17ระยะ12บล็อกเหรอใช่ไหมถึง12อ๋อโอเค อ๋อก็คือ Water ระยะมันจะไกลขึ้นมาต่อไปเฮ้ยได้เกาะมาแล้วอะไรจะหมดเลยไม่ได้เกาะกูได้เกาะมาแล้วเว้ยหามึงตีกูลักหนาเหรอฮะหุ้ยอันนี้ภูเล่าบันนี่กันฮะอ้าวทำไม อ๋อกรอบผู้เล่ามันใส่แล้วมันไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอบอยแต่มันบอกว่านี่คือปืนอะฮะเขาบอกว่า become a pro snipe
เอาชี้ชิปพี่ขวาดิเหมือนในเซิร์ฟอะ
shift คลิกขวาไม่ได้ก็กูคลิกขวาเนี่ยมันเป็นปืนอะไรของมันวะเนี่ยซึ่งถ้าเป็นอันเนี้ยในแบบในเซิร์ฟเวอร์มันจะเป็นปืนทุกคนเป็น plugin นั่นแหละเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ย กูว่าต้องมีคนหงิดคลิปนี้เราตีนเยอะมาก โอ้โหแต่ผมสงสัยว่าแบบทำไมภูเล่าจริงๆก่อมันโหดแล้วแต่ทำไมกูใส่แล้วมันเพิ่มแค่4ก่อเองวะเนี่ยอ่ะเออบอยลืมเลยมึงว่า skin กูสวยไหมลืมเลยดูดิ ลืมอวด
เท่ผายเลย
skin เออ ถ้าก่อรูปหน้ามาใส่แล้วเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นไงวะ
ไอ้กลัวก็โคตรเท่
เออเท่ได้กันในคลิปหน้ากูหน้ามาใส่จะสู้กับมือ
เฮ้ยไม่เป็นเราหน้ามันดีกว่า
เอาอันนี้เป็นก่อเพชรเออก่ออยู่ไหนอันนี้ดอกไม้มี damage อ๋อไม่ใช่มึงจำไม่ได้เหรอว่านี่มันขุดได้เนี่ยมันเป็นแร่เนี่ยฮะไม่ขุดเหรอเนี่ยฮะ
นี่กูให้
บ่อน้ำไม่เอาเหรอ
คุณแล้ว
อันนี้เป็นไข่มุกฮะอะไร
นี่ อ่ะกูลองให้กินอร่อยดิ
ฮะให้อะไร
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างลองไปกิน
พิซซ่าไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นวะ อ่ะไหน ว้าย มึงรู้ว่ากูจะตกใจตอนมันระเบิดใช่ไหม เราไม่ก็รู้จริงแค่ไหนเนี่ยกูก็ตกใจกูตายกัน
กู
โอ้ย
ก็กินไปก่อนมึงอ่ะกูถึงได้ตกใจไง
กูก็นึกว่าแม่งเป็นบัฟไลท์อ่ะกูได้ไข่มุกมากูคราฟก่อนหุยแต่ไข่มุกน่ารักกว่าบอยเลยอะแลกไข่มุกอะ
อุ้ยไข่มุกคือใคร
ก็แลกไข่มุกไง อ่ะ
ไอ้ไข่มุกมันคือใคร
โอ้โหแลกไข่มุกกูก่อโคตรกากเลยอ่ะโอ้โหกูใส่กลมเซ็ตโอ้ยก่อไข่มุกกูโอ้ยตายตายทำไมไอ้กล่องโหดนี่มันแบบมันไม่ของคนโหดสักทีวะ อันนี้มันไม่โหดเท่าไหร่ทุกคนที่มันเป็นเนื้อนี้เนี่ยอันนี้เป็นแตงโม อ่ะกินดูสิ
แตงโมมันลูกใหญ่ๆ
เฮ้ยบอยทำไมผู้เล่าโหดมันกาดจังวะเอ้าเฮ้ยบอยมึงเก็บเนื้อกูไปสีน้ำเงินอ่ะเมื่อกี้โอเค โอ้ยนกโอ้โห
โอ้ my god
มึงจะไม่มีกูต้องไปสักรอบได้ไหมเนี่ย
โอ้กูเด้งมาโคตรไกลเลยจี
วันนี้มึงดูอารมณ์ดีเนาะฮะใครทำอะไรมาเนี่ย อ่ะคุณ
กู หายไข้แล้วมั้ง
อ๋อหายไข้มั้ง หรือว่าอารมณ์ดีที่อากาศหายร้อนโอ้ย
หายร้อนแล้ววะมึงยังขู่กูอยากจะร้องไห้
อ่ะ เสี่ยงโชคเฮ้ยได้แร่มาแล้วกูไปขุดตั้งนานอันนี้เป็นแร่เอ็นชาทุกคนพูเล่าโอเคเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยครับได้มา16 15กูเหลือ36กับ3 33เหลือเยอะมากเลยเฮ้ยใครกัดเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมันยิงปืนมากูตกใจโอ้ยกูจะตาย มาอันนี้เป็นธนู มึงเต็มไปเลย เฮ้ยบอยเดี๋ยวก่อนอันนี้ทำไมกูไม่เคยเห็นเหรอวะมึงเคยเห็นไหมแอปเปิลอันเนี้ย
อืมเคยเห็น
ไม่ เคยเห็นเหรอไหนผมลองกินดิทำไมกูไม่คุ้นเลยวะอ๋อเป็นแอปเปิล magic เฮ้ย เหมือนกูไม่ได้นานแล้วกูเห่อะมากเลยกูไม่คุ้นหลายอย่างเลย
เออ
อ่ะอันนี้ไม่เอาทิ้งไป
เออ มันยังไม่รู้ตัวเลยโดน
กูเล่าฮะไม่รู้ตัวอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาอันนี้เป็นอันนี้เอาไปไหนแล้ววะเอา เมื่อกี้เปิดอ๋ออยู่นี่อันนี้มันจะสุ่มได้ของทุกคน ได้เป็นปืนมาไหนระเบิดเหรอว้าย
แม่งไปยิงใส่กูแต่ตัวตายด้วย <laughs> เมื่อกี้
ก็กูอยากรู้มันคือระเบิด กูได้มาอีกแล้ว
เปิดให้หมดแล้วเว้ย
โอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้ากูทำคลิปแม่งเลยว่า Lucky Block ใครเปิดหมดก่อนชนะแม่งเลย โอ้โห
ยอมแพ้แค่นั้นแหละ
ทำไมมาเปิดกลับมาเปิดผู้เล่าก็มันดีเหมือนกันเนี่ยแต่แบบมึงให้กรอกกูหน่อยก็ได้นะผู้เล่าแต่มีแต่อี Water เนี่ยให้กรอกอ๋อมันให้กรอกอะไรกูได้ว่ากูลืมที่มันให้แรกกูมากูลืมชีสนะครับทุกคนระเบิดใช่ไหม ฮะอ๋อไม่ใช่ระเบิดก็คือเด้งไปไกล
โอ้ยทีของกูกำลังเก็บอยู่
อ่ะผมครับดาบก่อนเราต้องเอา stick มันมาอย่างนี้นี่ไงได้ดาบมาแล้วอ๋อมันเอาไปแตกไฟด้วยอ๋อนี่คือชาร์จแต่ถ้าแตกไฟจะได้เม็ดธรรมดามาอ๋อแตกเม็ดธรรมดาก่อนลองใส่ดูดิ อ๋ออ่ะรองเท้าใส่แล้ว speed เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วก็เกาะอ้าวค้างเหรออ๋อไม่ได้ค้าง
ค้างอะไรมั่วใช่ไหม
งั้นเอารองเท้าอันนี้ก็ enchant ไม่ใช่เหรอมันคาบไม่ได้แค่นี้ทุกคนเสื้อเกาะกับกางเกงมันคาบไม่ได้แล้วอันนี้เกาะเฮ้ยเกาะสีม่วงนี่ไม่เคยเห็นเลยของผู้เล่าอ่ะเฮ้ยไม่คุ้นจริงจังนะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเบอร์อะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ย
อ้าวอ๋อได้กูตีระเบิดได้ป่ะโอ้โหมันก็ระเบิดใหญ่เกินอันนี้เป็นภูเล่า magic อ่ะระเบิดไหมอ๋อไม่ระเบิดเป็น magic เฉย
มึงกวนตีนเหรอ
ๆคืออะไรมึงกูได้ละเอ้ยขอมาสลามกูว่าเราควรรีบเปิดเราแบบช้ากันบ้างคลิปนี้มึงอย่าว่าแต่กูช้าเลยมึง
มึงอ่ะควรรีบเปิดกูเปิดปกติเลย
หรอปกติแต่มึงมาตีกูโอ้ยมีเธออะธนูน้ำไม่คาดโอ้โหแทบไม่เข้าเลยงั้นมึงก็ปืนภูเล่ากูไปกิน ไอ้บอยกูยิงไม่โดนโอ้โหปืนภูเล่ากูแทบไม่เข้า งั้นปืนภูเล่าระเบิดล่ะยา อ้าวโอ้โหโดนก็แทบไม่เข้า ทำไมของมันกากจังวะกูชัก
เอาไอ้เปรตมาดิ
แต่งัดทั้งงัดและของมันกากที่ผายเนี่ยแล้วมันติดไฟได้ไงเนี่ยแป๊บนึงอ๋อน่าจะเป็นกางเกงเออใช่จริงด้วย อ้าย คลิปนี้เป็นแต่ระเบิดเลยอ่ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะมันบอกอันนี้คือโคล่า แล้วมึงมาตัดไม้ทำไมตัดไม้ทำลายป่าเดี๋ยวนี้มึงนิสัยไม่ดีเนี่ยอ๋อก็คือคราฟได้อันนี้หัวแต่ผมว่าแร่นี้ไม่น่าดี
กูจะเอาตัวครับ
อ่ะ
มึงอ่ะเธอทาเพลงมันอาจจะดีก็ได้
โอ้ ที่แน่ภูเล่าดีสุด อ่ะ
ที่แน่ๆตอนนั้นมึงปิดอันนั้นให้กูก่อน
ปิดอะไร <laughs> มันยิงแล้วไฟไหม้ป่า <laughs> ก็เพราะมึงตัดไม้ไงมันห้ามไม่ให้มึงตัดไม้อยู่มึงเอาไปพวกทำลายป่าไอ้เลวไม่รักษาธรรมชาติ
เออพอมึงพูดก็มีเหตุผลดีนะเว้ย
อันนี้ อ้าวทำไมอ่ะ อันนี้คุกกี้
เออก็จริง ถ้ากูไม่ขุดไม้อาจจะไม่ระบาดเพราะมึงรู้เปล่าการตัดไม้ทำให้ไฟไหม้
อันนี้เป็นรองเท้าบินได้เออมึงพูดเร็วมึงก็ไม่มีอะไรพูดก็เงียบปากไปก็ได้นะ
เกี่ยวหรอปะ
<laughs>
เออกูไม่พูดแล้วเงียบไป
เอาเดี๋ยวว้ายกูลืมมันระเบิด
อ้าว ก็มึงบอกให้กูเนี่ย
กูลืมมันระเบิด ทำไมดาบกูตีแล้วมันอ้ายไอ้กูลืมไปแล้ว มาทุกคนกลับมาต่อไปเดี๋ยวกูจะรีบเปิดแล้วอันนี้แตงโมตอนแรกเรามีแตงโมชาแล้วกูว่านี่กินก็ไม่น่าต่างกัน เออจริงด้วยแตงโมมันกินแล้วเพิ่ม strength เหรอ อ๋อใช่ครับทุกคนเพิ่ม strength 2โอ้โหกูสาดวางกล่องพูเล่าไปว่าจะ OP เอ้าแล้วทำไมเวลามันเปิดแล้วมันชอบเด้งหาวเนี่ย อันนี้ก่อ dark โอ้โหใส่แล้วโคตรกาก เหลือกี่กล่องไรแก๊สฮะ
เหลือ18กับ16
เฮ้ยมึงเหลือเยอะจังวะกูเหลือ4กับ8อันนี้เป็นหนึ่ง มากันทุกคนกับมันต่อมึงอย่าเพิ่งใส่ก่อนเนี่ยมันหลุดอีกกูเกลียดเข้าวะเนี่ย
กูจะใส่อ่ะก็กูจะใส่อ่ะ
อันนี้เป็นก่อไว้ <laughs> เดี๋ยว อ่ะแต่ผมว่าศึกสู้กันผมว่ายังไงก็น่าจะเอ๊ะบอลมึงได้ของกินไหมฮะ
ฮะ
ได้ของกินบ้างไหม
ไม่บอก
เอาไอ้นี่นี่อันนี้แร่ดำผมขุดไปแล้วนะอันนี้กล่องขาวมึงทำอะไรมึงแอบไปตอบแชทใครฮะมึงกูเห็นมึงไม่เสี่ยงโชคฮะ
ไม่เสี่ยงอะไรกูเก็บของเสี่ยงโชคอยู่นี่
อันนี้เป็นแอปเปิลภูเล่าโอ้โหเฮ้ยมึงอย่าเก็บแอปเปิลภูเล่ากูนะ โหเอาจริงเอาบอยกูเห็นแอปเปิลภูเล่าแล้วลมชักกูจะมาเนี่ยแอปเปิลภูเล่าไอ้ลูกเนี่ยโอ้โห
ใช้ยังไงใช้ยังไง
คือแบบมันแบบคือแบบทุกคนแบบแอปเปิลแบบมันสวยแบบเรียบสวยเนียนโอ้โหกูว่ากูอย่ามองดีกว่าเดี๋ยวกูชักจริงๆกันนะ
ขโมยเท่าไหร่
อ่ะสี่กล่องสุดท้ายแล้วโอ้โหดูดิมีแต่ของน่าเก็บเลยอ่ะก็เหมือนบอลที่หน้าจัดไอ้หมายถึงจัดหน้าจัดที่หน้ามึงนะ
กูเนี่ย กูมาที่เปรตอย่าโดนตัดที่หน้าว่ะ
อ่ะหมดแล้วอ่ะกูแถม <laughs> โอเคทุกคน
แกคนนี้มีทางสู้มันสนุกมากใช่ไหมที
ก็ <laughs> สนุกอ่ะเดี๋ยวเราก็จัดของสู้กับจัสตินบีเบอร์ดีกว่าไปกันเลยมาครับทุกคนเราจะมาจัดของเสร็จแล้วซึ่งแบบของกูเยอะมากเลยน่าจะเอาบอลนี้ปาแต่บอลนี้มันก็คือระเบิดปืนนี่ก็ระเบิดไอ้ปืนไหนระเบิดวะอันนี้ระเบิดใช่หรอวะเออแต่ที่แน่ถ้าเอาดาบตีเอาโหน้ำแข็งกูแตกแน่นอนแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากใส่รองเท้าอ๋อกูลืมไปกูใส่ต้องใส่รองเท้านี่เออใส่ผิดอัน กอดทองเต็มแล้วเอ้ยแต่ว่าถ้าเราใส่นี้มันจะบินไม่ได้ทุกคนใส่นี่ก่อน
ไปเร็วๆนี้เร็วๆนี้
มาพร้อมยังโอ้โหแป๊บนึงกูแบบกูว่าเกมแม่งมีโอ้แค่นี้พอแล้วพร้อมแล้วลุยกันเลยไหนโจรสักแค่ไหนกัน
เอาละ ไป
อ้าว
เขาไม่ให้เขาปลาใหม่วะ
อะไรนะอ๋อ
แม่เขาปลาใหม่วะ
เออว่ะปลาไม่ว่ะเออเป็นมันก็บอกกูล่ะฮะตั้งนานไม่บอกไหนปืนยิงโอ้โหก็ได้เป็นโคตรไกล
โอ้ ลอยไปแล้ว
ถ้ากลัวด่านไม่เตียกูมั่นใจไอ้เกมไม่ก็แคสเอาหายไปไหนแล้ว
ให้มัน มุดหนีไปละมุดหนีไปละ <laughs> นี่โดนกู
เดี๋ยว ฮะเอาอยู่นั่นเหรอในคอรอด่านไม่ตีที่เกมแกจะแคปจริงไหม โอ้ยแต่เราห้ามตีโลทุกคนหูจัสตินอื่นมากเลยคือแบบ ไหนวะ
เอาหาว้ากลับไปละ
อ๋อมากันแล้วเหรอโอ้โหอื่นจังวะมึงว่าดาบสุดโหดเอาท่าไม่ตายมาดิบอยไหนบอลนี้บ้างนี้อ่ะโอ้ยเมื่อกี้บอลนี้เข้าไหมเอาอ่ะ
ไม่เข้า
ลงมาแล้วอ่ะในดาบกูมันตีแล้วมันระเบิดดิกูงัดทั้งงัดเนี่ย
มันก็ไม่โอ้ตีนะปกติตีดิ
อ่ะกูมีดาบมันเดียว อ่ะกลัวแหละกูคราฟดาบใหม่ก่อนอ่ะนี่ไงดาบใหม่
ตายแล้ว
โอ้โหดาบใหม่ damage 40แม่งเอ้ยแต่กูยังไม่ได้สู้เลยขอสู้ก่อนอ่ะผมลอง pickaxe ตีดิ
เขาก็เหรอครับคุณเธอ
เดี๋ยวผมกินแบบครบเซตไปเลยเชอร์รี่ด้วย เดี๋ยวคนบอกมึงเปิดได้มันไม่แดกเลย
โอเคก็แคส
โอ้โหเดี๋ยวลองสู้คนเดียวดิ โอ้โหนี่ขนาดกูกิน buff หมดแล้วนะ ยังแค่ไม่เข้าเลยอะ
ชนะเพราะกูด้วยอย่างเงี้ย
คือถ้าเราเอาดาบแล้วมันตีมันจะระเบิดไง งั้นก็ถือว่าก็ชนะไปเนาะทุกคนโอ้โหแต่ที่แน่สื่อของเราอ่ะเพราะแบบจัสตินตีรวมไปสักขนาดไม่ยังไม่ตายกันเลยถอดกรอบไปเลย แต่ถ้าถอดกรอบกูจะบินไม่ได้อะ กูบินไม่ได้แล้ว
ถอนแล้วเหรอ
กูลืมกินเนื้อเลยกูเปิดได้เนื้อมาแต่ซึ่งพวกเนื้อพวกนี้นะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่โอ้โหบอกไม่ค่อยโหดกินปุ๊บก่อแดงปั๊บเลย <laughs> กูขอย้อนคำพูด อะไรมองอะไรจัสตินบีเบอร์ทำไมมึงติดไฟหรอแค่นี้ติดไฟหรอฮะ
พร้อมยัง เดี๋ยวก็รู้ไอ้เปรต
เพราะว่าความหล่อกูมันร้อนแรงไงล่ะไอ้ฮี
เดี๋ยวก็รู้ไอ้เปรต
โอเคพร้อมหรือยังจัส
มา พร้อมแล้ว
พอแล้วก็มาเลยมึงย่า
มึงตีไก่ไอ้ขี้โกง
ทุกคนครับผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าก่อนที่จะเริ่มสู้น่ะไอ้บอกว่า
และคลิปนี้มึงก็จะแพ้อีกเหมือนเดิมก็มีไม้ตาย
ยังไงก็ชนะผมก็มีท่าไม่ตายเริ่มมากูตีช็อตเดียวแตกปั๊บ ไหน
มึงโกงกูอ่ะ
มึงกลับมาได้ก่อนเอาไหนท่าไม่ตายมึงฮะท่าไม่ตายที่บอกคืออะไร
นี่แอปเปิลนี่มันดีเว้ยแต่มึงลองกินดูดิ
อ่ะไหนมึงลองตีกูดิ กูบอกให้ตี โอเค ทุกคนครับเมื่อกี้มองไปหน่อยพอดีผมมันบอกดีอะไรกูลองกินที่ภูเล่าดีม นี่เหรอถ้าไม่ตายมันโอ้ย โคตรกากขนาดนี้ สมหน้าที่แพ้
จริง จริงจริงๆผมยอมแพ้เว้ย
คลิปนี้ก็สะใจยิบหายเลยไม่โคตรกากเลย
เมื่อแกเขาไม่มีทางสู้ไงกูเห็นกูชนะมาแบบ 7-8 คลิปบ่อยแล้วกูเลยให้มึงชนะบ้าง
จ้า โอเคครับทุกคนก็สากินนะครับก็ชนะจัสตินบีเบอร์แล้วก็ชนะบอยแบบง่ายดายเนาะโอ้โหคลิปนี้บอยแม่งโคตรกากเลย
สัตว์คลิปนี้ชอบอย่าลืมกดติดตามช่องหมูอยู่ใต้ description ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย